วิธีแก้อาการเบื่องาน 1. หาต้นตอ ก็เหมือนกับการรักษาโรคให้หายก็ต้องหาสาเหตุของโรคนั้นให้ได้ก่อนว่าเป็นเพราะอะไร การเบื่องานของเราในวันนี้ลองดูให้ดีสิครับว่ามันมีสาเหตุมาจากไหน เบื่องานที่เราทำหรือเบื่อคนในที่ทำงาน หลายครั้งที่งานดีระบบงานดี แต่คนร่วมงานมีปัญหามันก็ทำให้เบื่อได้ หรือบางทีคนร่วมงานดีมาก แต่งานไม่ดีมันก็มีปัญหาตามมา เพราะจะให้อะไรได้อย่างใจเราไปหมดทุกอย่างคงจะไม่มี ลองหาวิธีปรับเปลี่ยนแก้ไข ปรับที่ตัวเองเราก่อนก็ได้ เรามาทำงานเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับงาน วัฒนธรรมองค์กร สถานที่หรือคนในที่ทำงานกันอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องคนก็ลองปรับตัวปรับใจปรับความเข้าใจกัน จะได้ทำงานร่วมกันได้ต่อไป ถ้าปรับงานปรับที่คนอื่นไม่ได้ ลองหันกลับมาปรับที่ตัวและปรับที่หัวใจของเราเอง 2. หาข้อดี บางทีการทำอะไรซ้ำๆนานๆอาจจะทำให้เราเบื่อได้ เพราะมันไม่มีอะไรใหม่เลย จนเราอาจจะลืมสนใจสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ ลองหาข้อดีของสถานที่ที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้ บางทีเราอาจจะเจอข้อที่ดีๆมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ เช่นเดินทางสะดวกสบาย เจ้านายก็น่ารัก เพื่อนร่วมงานก็แสนจะดี ที่ทำงานก็ดูสวยงาม สวัสดิการก็ดี เป็นองค์กรที่ใครๆก็อยากมาสมัครงาน รู้อย่างนี้เราจะดีใจที่ได้มาทำงานที่นี่ ถ้าเริ่มมองหาเมื่อนั้นเราจะได้เริ่มเห็น หาสิ่งที่ดีงามก็จะพบสิ่งดีงามได้ไม่ยากเย็น สำนึกถึงสิ่งที่มีว่ามันดีแค่ไหน จะทำให้ใจของเรารู้สึกได้ถึงความโชคดี 3. เห็นคุณค่าในงาน การที่เราไม่อยากจะทำอะไรอาจเป็นเพราะไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ หลายคนนั้นเบื่องานเพราะไม่เห็นคุณค่าในงานที่ตัวเองได้ทำลงไป บางทีการมองแค่ว่างานนั้นมีค่ามีประโยชน์กับตัวเองในแง่ทำแล้วได้รายได้ หรือได้ค่าครองชีพนั้นมันธรรมดา แต่ถ้ามองให้ไกลกว่านั้น เช่น เราขายอาหาร เราได้ทำให้คนเขามีอาหารดีๆ มีประโยชน์เอาไว้รับประทาน หรือถ้าเราเป็นช่างซ่อม เราได้ช่วยแก้ปัญหากับคน ได้ใช้ของได้อย่างสบายใจ โดยไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อของใหม่ เราจะรู้สึกว่าเรามีค่า เมื่อเรารู้ว่าเรามีค่าสำหรับใคร งานเราก็มีค่าได้ เมื่องานเราได้แก้ปัญหาหรือสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น 4. ตั้งเป้าหมายให้ท้าทาย บางทีการทำงานเหมือนเดิมทุกๆวัน เริ่มต้นวันสิ้นสุดวันไม่ต่างกันทำให้เราเบื่องานได้ครับ เพราะไม่มีความตื่นเต้นท้าทายเหมือนกับน้ำที่ไหลเอื่อยๆไปเรื่อยๆไร้พลังงาน เราอาจจะต้องกระตุ้นตัวเองด้วยการตั้งเป้าหมายสร้างความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองบ้าง เช่นจะสร้างยอดขายอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน หรืออาจจะคิดแผนประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการลดการใช้พลังงาน หรือเอาวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิล หรือท้าทายตัวเองให้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เชื่อว่าเราทำได้ จะทำให้งานที่น่าเบื่อหน่ายกลายเป็นความท้าทายขึ้นมาทันที ตั้งเป้าให้ท้าทายทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเราจะพิชิตได้ จะทำให้ชีวิตนี้มีความหมายมากกว่าทำอะไรง่ายๆไปวันๆ